สวัสดีครับนี่ผม KA1LAST นะครับผม หลังจาก EP ที่แล้วเนี่ย เราได้ไปหาแพะภูเขามานะครับ EP นี้ก็ ผมก็จะมาทำคอกแพะภูเขานะครับผม EP นี้ก็ครับถ้าก่อนจะไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดใจ ไม่ใช่ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำต้องใช้ไม้เอาไปเยอะเอาไปเดี๋ยวเอาไปเยอะเลยนะครับทุกคนต้องใช้ไม้ไปหมดนี้เลยน่าจะพอเพราะว่าเดี๋ยวโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเก็บของที่ไม่จำเป็นออกก่อนนะครับเดี๋ยวแค่นี้น่าจะจำเป็นโอเคครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาทำกระจกนะครับเดี๋ยวเราจะทำโครงสร้างก่อนนะครับผม มาหามาก่อนแป๊บนึงครับเอาอยู่นู่นนี่ครับมาในของก็ยังไม่ได้ย้ายออกเลยนะครับนี่อูฐบางตัวก็ตายอ่ะมันโดนกระบองเพชรต้องรั้วไปด้วยครับโอเคไปครับแล้วผมก็มาทำทางไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาทางตรงนี้โล่งๆเลยนะครับเราไปตรงนี้เลยครับครับผมก็จะทำฟาร์มไม่ใช่ทำฟาร์มทำคอกแพะตรงนี้นะครับนี่ไม่น่าได้ใช้เอาเก็บไว้ก่อนครับดาบโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างเลยนะครับ ถ้าผมขุดรังผึ้งมันจะเป็นอะไรไหมทุกคน อุ้ย เฮ้ยทุกคนผมขุดรังผึ้งมา มันตามผม มันตามผม ผมจะแม่นไหมอะ ปึ๊บ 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 มันตามผม มันตามผม ปึ๊บ โอ้ ไม่โดนสักตัวเลยว่ะทุกคน อ้าว อุ้ย มันสร้างบ้านสำรองไว้เลยทุกคน ดูครับ ทุกคนครับ ดู เพิ่งมีบ้านสำรองด้วยครับ อ้าว แล้วมันจะไล่ผมทำไม อ้าว อะไรบ้านสำรองก็มีมาไล่กันเฉยเลย ผมนี่งงเลย โอเค เดี๋ยวเราสร้างแบบไหนดี สร้างแบบเดิมมันน่าเบื่อ เราจะสร้างแบบไหนดีครับ ไม่รู้แล้วกันนะ สร้างไปเรื่อยๆครับ เราสร้างไปเรื่อยนะครับ เราไม่มีแผนในหัวนะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จครับ เดี๋ยววางตรงนี้ไม่ได้หรอกว่าจะทำแบบทางเฉียงๆ เอาไปเลยครับ วางไม่ได้ไม่เป็นไร 2 3 4 5 6 8 9 10 โอเคนะครับผม นี่ก็ ตกอะไรอ่ะ โอ้โห เกือบตายไหมล่ะ ลืมวางท็อตเลยครับ ที่รอนั่งร้านมา ไปครับผม เอาไม่ถึง โอเค สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเคครับ แล้วก็ทำแค่ 20 บล็อกก็พอครับ ต่อผิด เนี่ยอาหารลดโคตรไวอะครับ อาหารลดโคตรไวอะครับทุกคน นี่เป็นไง เราค่อยสร้างเป็นแบบภูเขา หรือเราจะสร้างไปอีกสักเป็น 30 บล็อกครับ ว่าสร้างไปอีก 30 บล็อกดีกว่า 20 บล็อกมันน้อยเกิน 30 เราสร้างไปอีก 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเค โอเคครับ ผมก็ นี่ไง ปึ๊บ EP หน้าเดี๋ยวพาไปจบ Ender Dragon นะครับทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ EP หน้า EP ไหนก็ไม่รู้ครับ เร็วๆนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวพาไปจบ Ender Dragon <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 โอเคครับผม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต้องทิ้งดอกไม้ก่อนนะครับ จะตอนกลางคืนอีกแล้วอะไรอ่ะ ผมวางท็อตไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว monster เกิด เฮ้ย ค่ำโคตรไวอะครับทุกคน โอเค แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ปึ๊บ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  นี่เรามาแล้ว นี่นี่นี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ เราลงไปตรงนี้ ปั๊บ โอเค เขาขึ้นมา หนึ่ง สอง ขึ้นแบบนี้ เรามีนี่สองอัน เราก็ใช้ไปให้หมด ครับ เราขึ้นไปเรื่อยๆ นี่เป็นไง ผมคำนวณโคตรเป๊ะอะ แค่นั้นแหละ ผมบอกเลย นี่แบบจะไปเชิงโม้ซะแล้วไง เกินนี่หว่าทุกคน เกิน ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ นี่ครับ มาตรงนี้ ปึ๊บ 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 มานี่ครับ นี่ครับ วางมาเรื่อยๆ นี่เป็นไง ผมบอกแล้วแบบโคตรโหด ออกมา นะ ปั๊บ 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 มาตรงนี้ นี่ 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 เรียบร้อยแล้ว ขุดตรงนี้ออกก่อน ก็ลงมา ปั๊บ ขึ้นไป ชึบ ต่อ ต่อ ขึ้นกันเลย เดี๋ยวขออนุญาตกิน อู้ Enderman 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 โอเค นี่น่าจะกะตรงเป๊ะครับผม มา ปั๊บ นี่เป็นไงครับ เป็นไง ผมบอกแล้วกะตรงเป๊ะ แล้วก็วาง วาง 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 วางครับ ปึ๊บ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 นี่ ตรงนี้เราก็ลงมาข้างล่าง ซอมบี้ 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 โอ้ skeleton ยิงอีก อยู่ไหนวะ เอ้ย เอา มันตีไม่โดน ตีไม่โดน อะไร อะไร ซอมบี้ เกิด skeleton ยิงตก โอ้ มันเป็น combo กันอะ ปึ๊บ นี่ครับ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับโครงสร้างต่อไป เดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบไหนดีครับ หลังคา เดี๋ยวนะครับ ต้อง craft slab ต้อง craft slab ก่อนนะครับ slab craft มาแล้ว ต้องเริ่มวาง ขอวาง slab รอบๆก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ต้องวาง slab รอบๆให้เสร็จก่อน นี่ครับ วางไปครับผม ปึ๊บ slab ไม่น่าพอ อะไรจะวางสองอันทำไม นั่นอีกแล้ว อ้าว โอเค จะไปทาง วางไปทางนี้นะครับ นั่นอีกแล้ว ปึ๊บ เมื่อกี้ทัดเก็บตก โอเคครับ มาแล้ว มาแล้ว รู้เลย 28 อันไม่น่าพอครับทุกคน ปึ๊บ สเกลิตันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวมันยิงผมตก ยิงก่อนเลย ยิงก่อนได้เปรียบ ถ้ายิงผมตกแล้วผมต้องเสียเวลาอีก เหลือ4อันสุดท้าย โอ้ไม่พอจริงด้วยครับ โอเค ยังมีไม้เหลืออยู่ครับ ก็ ต่อไปเราจะใส่กระจกครับ เราจะใส่ตรงไหนดี ผมใส่แบบนี้ดีกว่า ปึ๊บ มันต่อไปทางนี้ไม่ได้หรอครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อะไรเนี่ย อ้าว ตก โอ้ ตก ตกมาเจอซอมบี้ จาม เอา ตีไม่โดน จาม นี่ ขวานจามหน้ามาดิ เกมว่ามันจะเป็นแบบละ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาแล้วขออนุญาต กลับบ้านไปเอานั้นก่อน เราต้องรีบกลับ ขอวางทอดไว้ก่อนนะครับ ไปครับ ไป ไปครับ โอ้โห อุ้ยอูด อุ้ยอูด มีอูดตัวน้อย มันยังไม่โตอีกเหรอเนี่ย อูดยังเอ้ย แค่ผมจะเอาไม้นี่มาเก็บ ว่ามันน่าจะไม่ได้ใช้แล้วครับ เราจะบล็อกสแลบมา ครับ เดี๋ยวเราจะไม้พวกนี้ออกไปหมดเลยนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม มาไหน มา อ่ะ เอาอยู่นู่น มองไม่เห็นครับ ทำไมผมมีเชือก2อันนะครับทุกคน โอเค แล้วเราหยิบใช้ที่ร้านจะหยิบง่าย ไปไปไป ไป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  โอเค ไปดีกว่าเฮ้ย เช้าแล้วเช้าแล้ว เราใช้เวลาสร้างโครงสร้างแค่วันเดียวนะเนี่ย เฮ้ยเก็บตกเก็บตกเก็บตก เก็บตกครับผม นี่ไงนี่ไง มาแล้วครับมาแล้ว ปั๊บวางตรงนี้ปุ๊บ แล้วผมก็ไปทำต่อ ไปครับผม เดี๋ยวเรารีบขึ้นไปครับ รีบขึ้นไปก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรานี่มาวางก่อนนะครับ โอเคเราวางนี้เลยนะครับ monster มันไม่เกิดหรอกครับเพราะว่าเป็นบล็อก slab แล้วมันเป็นบล็อก เดี่ยววาง slab เดี่ยวไม่วาง slab สอง แต่ถ้าวางอย่างเงี้ย monster มันก็จะเกิดข้างบน ครับ แต่ผมวางแค่ข้างล่างตรงนี้มันก็จะเกิดไม่ได้ นี่ผมเรียนรู้มา เห็นแล้วตอนนี้ไป ตรงกลางผมก็จะใช้เป็นกระจกนะครับ แน่นอนไม่ ยังไงก็ต้องใช้กระจกอ่ะ ตกอีกแล้ว หรือว่าจะไม่ใช้กระจกดีครับทุกคน ผมว่าไม่ใช้ดีกว่า ผมว่าไม่ใช้ละ เราปิดวางให้เต็มเลยดีกว่าอ๋อ โอ้ตกอีกแล้วอะไร ไม่ได้ไปไหนพอดีขึ้นแล้วก็ตกขึ้นแล้วก็ตก โอเคครับ เพราะไม่ได้ไปไหนหรอกขึ้นแล้วก็ตก ครับวางลงวางมาเลยครับ ผมว่าจะเอา snowman มาเดินเล่นแถวนี้นะครับเพื่อให้มันเป็นหิมะ โอเคเดี๋ยว อ๋อแล้วจะวางผิดทำไมเนี่ยทุบมันก็ทุบออก2อันเนี่ย งงกับชีวิตนะครับ โอเคครับผมวางมาถึงนี่แล้ว วาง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  เออตกโอ้ตกอีกแล้วตกอีกแล้วตกอีกแล้ว อ๋อ เหลือแค่นี้ก็ตกอะไร โอเคครับ ต่อไปเราจะมาวางทางนี้วางปิดหลังคาเลยนะครับผมเพราะว่า มันจะเป็นหิมะนะครับถ้าหิมะโดนแดดเนี่ยมันจะละลายกระจกมันใส นะครับ กระจกมันใสถ้าโดนหิมะเนี่ย ก็จะละลาย เพราะฉะนั้นผมก็จะวางปิด ไม่หมดเลยนะครับ ขออนุญาตครับสักครู่นะครับผม นะ แล้ว3ไม้3ชุดก็จะสลับ สัก5ชุด6ชุด ได้6ชุดพอดี ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคครับ ปั๊บปั๊บ นี่เราก็มาวางตรงนี้ตรงนี้ วางไปครับ ค่อยๆทำเดี๋ยวมันก็เสร็จ ไม่รีบก็ช้าไม่นานก็เร็ว เสร็จแน่นอน ไม่ถึงปีแน่ นี่ ไม่ถึงอะไรวางแป๊บเดียว โอ้โห แต่มันชอบวางผิดตลอดเลย โอเคแล้วฝั่งนู้นฝั่งเดียวนะครับ อ้าว โอ้วางผิดอีก นี่ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับผม ตอนนี้ก็วางได้มานิดนึง นิดหน่อย อุ้ย เกือบหมด เกือบหมด วางไม่ได้ ต้องวางแบบนี้แล้วกันนะครับ นี่ เราค่อยวางตรงนั้นเป็นทางสุดท้าย ปั๊บ ปั๊บ อะไรเนี่ย โอเคครับผม เอ้ย เก็บตก เก็บตก เฮ้ย เก็บตกครับ เก็บตก ปึ๊บ นี่ เสร็จที่เรียบร้อยข้างบน เอ้ย โต๊ะคราฟ เราต้องเอาโต๊ะคราฟลง เกือบลืมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบลงไปข้างล่าง โอเค เดี๋ยวเรา ปึ๊บ นี่ เสร็จเรียบร้อย เราต้อง โอเค นี่ โอเคครับ เดี๋ยวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวในการทำกระจกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ EP หน้านะครับผม EP นี้ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดใจ ไม่ใช่กดไลค์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ ขออภัยครับ พูดผิดครับ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม